เอาฟังเด้อบาดนี่สิเว้าเลี้ยงหลวงพ่อกับเณรน้อยสู่ฟังเลี้ยงหลวงพ่อบักน้ำมีวัดวัดหนึ่งดิมีหลวงพ่อกับเณรน้อยอยู่นำกันสององค์เณรน้อยกับเณรน้อยขี้ดื้อดอกอืมสมัยตะกี้บ้านเฮียนคนมันก็ไกลก็ห่างกันแน่เนาะหลังบ้านก็มีวัดหลังบ้านก็บ่มีคันบ้านบ่มีวัดก็โดนๆก็สิมาม่นพระให้ไปสันข้าวอืมมื้อนั้นหลวงพ่อก็ถืกแม่ออกนิมนต์ให้ไปสันจังหันอืมมื้อนั้นก่อนสินอนก็เลยคุยกับเณรน้อยน้อยท่านมื้ออื่นนี่คันดาวเพกขึ้นปลุกข่อยแหน่เด้อท่านข่อยสิไปสันข้าวบ้านโคกฟ้านซุ่มพุ่นแล้วท่านอืมดาวเพกขึ้นปลุกข่อยแน่ข่อยสิไปกาไปแจ้งพุ่นท่านหลวงพ่อว่าครับท่านคืนนั้นบาดเนี่ยเณรน้อยก็โอ้ยวางแผนแล้วบาดนี่ได้เทียนเหน็บแอวก็ขึ้นถึงต้นตาลแล้วบาดนี่ขึ้นไปไต่เทียนไว้ปลายตาลไต่แล้วแล้วแล่นที่ลี่ที่ลี่ขึ้นไปปลุกหลวงพ่อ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 ท่านดาวเพชรขึ้นแล้วครับหลวงพ่อเปิดหน้าต่างเบิ่งบาดนี่โอ้ท่านเห็นแสงเทียนว่ามันดาวเพชรแนวผู้เฒ่าก็ตาฟางๆแน่เนาะหลวงพ่อก็ลุกขึ้นบาดนี่แต่ง หุ้มผ้าออกวัดแล้วบาดนี่อืมไปเฮียนไม่ออกไปฮอดมันบ่บ่ทันแจ้งบาดนี่เอ้อว่าท่านเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี่ท่านคันที่ปลุกไม่ออกก็จังไดอยู่หาหม่องลี้เท่าแล้วหลวงพ่อบาดนี่หาหม่องลี้ลี้บ่ดีแล้วอยู่นำคอกงัวคอกควายย้านหมาเห่าไปลี้อยู่ใต้อุ้มบักน้ำโอ้บักน้ำตัวนี้ท่านโอ้ยคือพ่ออ้อมหวกเด้ใส่แมงบงปีกน้ำจักหน่อยได้เนาะว่าท่านหลวงพ่อก็เลยนั่งลี้อยู่อุ้มบักน้ำแล้วบาดนี่อืมนั่นแจ้งหลายก็หาวนอนแล้วว้ายพลิกหม่องซิกคิงดีๆก็ไปมาบาดนี่รับต้นตัวหลวงพ่อบาดนี่ฝ่ายแม่กับลูกเฮียนหลังนั่นก็ลุกขึ้นมาหนึ่งเขาแล้วแจ้งเราสิแจ้งเราวันต่อไปผู้ลูกสาวผู้แม่เลยบอกลูกสาวอีนางมึงไปหาเก็บบักน้ำเด้อท่านอืมมันกำลังไงกำลังเติงหาเรียกเอาหาบีบเอาหน่วยอ่อนๆนะลูกหลาว่าท่านมันจังแจงแซ่บว่าท่านอืมส่วนหลวงพ่อก็นอนหลับคาอุ้มบักน้ำอยู่หั่นละสาวนั่นก็ลงมาแล้วบาดนี่หาจิกเบิ่งหน่วยบักน้ำท่านแล้วจิกหน่วยนั่นหน่วยนี่อยู่ไสอ่ะเปิดหาหน่วยบักน้ำอ่ะเห็นก็พอฟางๆนี่เนาะมันก็บ่แจ้งปานใด หยิกไปหยิกมาหยิกถืกหัวหลวงพ่อแล้วบาดนี้ ฮึว่าซั่น ฮึว่าซั่นหน่วยนี่คือเป็นบวมๆว่าว่าซั่น หยิกเบิ่งคักๆแล้วก็บักกอกซับโป้โลดอื้อซั่นลุกโพโวขึ้น
ไปผีหลอกผีหลอกท่านหลวงพ่อก็สะเดิดไปเลยบาดนี้สาวนั้นก็ผีหลอกผีหลอกโอ้ยเลียนหูล่าตาตี แม่ว่ามึงเป็นหยังอีนางว่าท่าน ผีหลอกหลอกข่อยแม่ผีหลอกหลอกข่อยไอ้ท่านนั่นผีหลอกอยู่หันว่าท่านข้างบักน้ำว่าท่านเอาว่าท่านผีหลอกมันเป็นตัวจังไดว่าท่านเป็นหัวโล้นๆ
จบซ้ำนี่ล่ะหลวงพ่อบักน้ำ